นะครับ
โอวินมอลล์
วันนี้เราเจอมวยแทนเป็นยังไงแอดเทวดาวันนี้ปล่อยปล่อยมาชกเลยนะ
ครับ
วันนี้เราร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเจ็ดมั้งร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าเออไม่เป็นไรซ้อมอยู่ที่
ที่สิทธิ์เจริญทรัพย์ครับ
พุทธยิงเราต้องเจอใครต้องเจอกับมาลัยทองไหม
ครับ
แม่เสียดายไม่ได้เจอมาลัยทองเจอแอดเทวดาเคยชกก่อนหน้านี้ไหม
เคยครับแพ้เข้ามาครั้งหนึ่ง
กี่ครั้ง เออครั้งนานยัง
นาน
นานแล้วนะเราตัวนี้ชกมวยถึงร้อยยัง
ยังครับ
หกเจ็ดสิบน่าจะมีนะสามไฟต์หลังของเราเป็นไงผลงาน
ก็
ชนะล่าสุดเลยผลงาน
ล่าสุดแพ้ครับแพ้มาลายทอง
แพ้นะ อ่ะวันนี้เราเจอกับแอดเทวดาเขาเป็นมวยยังไงในคลิปเนี่ยนะ ฝีมือเราก็ฝีมือนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ให้ห้าให้หก อายุยี่สิบ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องคุมสบายๆเลยทำน้ำหนักเมื่อวานนี้เรียบร้อยมาแล้วดิอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ปทุมครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำให้เต็มที่ที่สุด
โอเคขอโชคดีน้องชายครับผม
แอดเทวดาจากสุราษฎร์ครับ
วันนี้เราเจอกับโฟวิน
ครับ
เคยชกก่อนเคยชกมาทีนี่เป็นไงผลงาน
ครับ ชนะคะแนนครับ
กี่กี่ปอนด์วันนั้น
ร้อยสิบสามครับ
วันนี้ปล่อยๆเลยนะวันนี้ร้อยยี่สิบห้าเลย
ครับ
รู้ตัว
เมื่อวาน
แต่ว่าเราก็ซ้อมวิ่งแต่ว่าไม่ได้ทำน้ำหนัก
ครับ ครับ
นะชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
เก้าสิบไฟได้
เก้าสิบเกือบเกือบร้อยนะ เราประเภทยังไง
เออฝีมือได้เขาได้
ก็ฝีมือเจอฝีมือวันนี้นะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะน็อกเจริญเงิน
ที่
ที่นี่ครับ
ที่นี่นะอ่ะเป็นคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอสวัสดีครับ